สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ไว้หน้า เสรีพิศุทธ์ ฟาดอนุทิน งบหายไปไหน ผู้ปฏิบัติงานจริง ยังไม่ได้ค่าเสี่ยงภัยโควิด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight News และช่องข่าวรอบตัว ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เสรีพิศุทธ์จี้อนุทิน อย่าดูแลแต่บิ๊กตู่เล่นการเมืองอย่างเดียว ลั่น อย่าให้พี่เสรีต้องเหนื่อย งบหายไปไหนไม่ถึงมือผู้ปฏิบัติงานจริง ที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธาน คณะกรรมาธิการ กมธ.ป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ปปช.สภาผู้แทนราษฎร รับหนังสือจากตัวแทนบุคลากรสาธารณสุข โรงพยาบาลอุดรธานี เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม เรื่องค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้ยังไม่มีการเบิกจ่ายให้กับบุคลากรสาธารณสุข มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ได้รับ โดยรองงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสั่งจ่ายค่าตอบแทนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าเรื่องนี้ขอให้นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขช่วยด้วย อย่าดูแลแค่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อย่าเล่นการเมืองอย่างเดียว นายอนุทินต้องมาดูแลเต็มที่ มารับผิดชอบ อย่าให้บุคลากรต้องเดือดร้อนขอให้หนูช่วยด้วย ทำให้เต็มที่ อย่าให้เขาต้องเดือดร้อน มาช่วยบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน อย่าให้เขาต้องมาร้องกับพี่ พี่เสรีจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เพราะมีเรื่องร้องเรียนเยอะ และงบประมาณในเรื่องนี้ไม่แน่ชัดว่ากี่พันล้านบาท ไม่ทราบว่าหายไปไหนหมด ทำไมถึงไม่ถึงมือผู้ปฏิบัติงานจริง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ